สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำสุกี้หมูแห้งไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันหมูค่ะ ใส่กระเทียมตำลงไป ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนะคะ พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมเราก็จะใส่หมูชิ้นลงไปค่ะ เป็นหมูที่หั่นเป็นชิ้นนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ พอหมูของเราเริ่มสุกค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟองนะคะ ยีให้ไข่แตกค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันดีค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ผักต่างๆที่เราชอบค่ะลงไป วันนี้ก็จะใส่ผักบุ้งค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นแช่น้ำนะคะ ผัดทุกอย่างให้สุกดีค่ะ พอทุกอย่างเริ่มสุกนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ผัดให้แห้งดีเลยนะคะ สุดท้ายเลยเราก็จะใส่ต้นหอมหั่นเป็นท่อนแล้วก็ขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ ผัดต่ออีกนิดนึงเพื่อให้ผักสุกดีนะคะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับสุกี้แห้งหมูของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหมูสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นแทนได้นะคะ เวลาเสิร์ฟเราก็จะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ เมนูง่ายๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ